ว้าว
ก็จะมีแบบพวกกุ้งพวกเนื้อต่างๆด้วยแล้วคืออร่อยกว่าที่คิดมากๆเลยครับ
เหรอฮะเหรอฮะเพราะฉะนั้นถ้าอยากกินแบบเมนูแบบภาคใต้ของแท้ไปเที่ยวภาคใต้ได้เลยภูเก็ตมีอาหารอร่อยอร่อยรออยู่อย่างแน่นอนนะครับนะฮะหรือจะให้แฟนๆแนะนำสักเมนูดีไหมดีไหมฮะลงใต้กินเมนูอะไรดีจ๊ะอะไรนะฮะแกงไตปลา
แกงไตปลา
ใช่
โอ้
คุณชาอึนอูทานเผ็ดไหมครับ
매워 요?
เผ็ดเหรอคะ
아, sorry.
เอาของเอาแบบไม่เผ็ดเอาแบบไม่เผ็ดอะไรดี
꿔꿔, 구허
หมูฮ้อง
หมูฮ้องมีใช่ไหมมีอยู่จริงนะหมูฮ้องฮะพิธีกรยังไม่รู้จักเลยฮะ
어?
คุณชาอึนอูเก่งมากรู้จักหมูฮ้องปรบมือให้หน่อยเร็วนี่แหละถ้าไงเรียนเชิญนะครับที่เมืองไทยของเรานะคุณชาอึนอูครับคุณชาอึนอูต้องบอกว่าเป็น brand ambassador ของ Skechers มาอันนี้เป็นปีที่สองและก้าวเข้าสู่ปีที่สามแล้วอยากรู้ครับคุณชาอึนอูครับว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้างที่ได้มาเป็นครอบครัวของ Skechers ครับ
네, 어, Skechers 벌써 이 년 같이 했고 내년도 같이 하는 걸로 알고 있는데 너무 감사하고 이렇게 Skechers 덕분에 이렇게 많은 팬분들도 만날 수 있어서 너무 감사하게 생각을 하고 있습니다. 고마워요, ขอบคุณค่ะ.
ก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะที่ได้ทำงานกับ Skechers มาถึง สอง ปีแล้ว แล้วก็อยากขอบคุณทาง Skechers ด้วยที่ทำให้ผมได้มาเจอกับแฟนๆ อย่างในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆครับ
จริงๆก็ต้องบอกว่าแฟนๆทุกคนครับนี่คือ Skechers Regional Ambassador คุณ ชาอึนอูครับ อยากกรี๊ดกรี๊ดมาครับทุกคนอยากกรี๊ดกรี๊ดมา เต็มที่ไม่เป็นไรเลยส่งเสียงมา สวัสดีครับคุณชาอึนอู
สวัสดีครับ
안녕하세 요
สวัสดีครับ อันดับแรกเดี๋ยวให้คุณชาอึนอูทักทายแฟนๆทุกคนที่มากันเยอะมากในวันนี้ก่อนเลยครับ
อ่าสวัสดีครับชานุครับ
หล่อไหมครับ เท่ไหม มีสไตล์ไหม ปกติคุณชาอึนอูอ่ะหล่ออยู่แล้วแต่วันนี้เท่มากขึ้นกว่าเดิมเพราะอะไรบอกแฟนๆหน่อยสิฮะ
아, ครับ
ครับที่เท่ขึ้นวันนี้เพราะอะไรครับบอกแฟนๆหน่อยได้ไหมครับ
어, 네, Skechers 때문입니다. ครับ
ใช่แล้วครับเป็นเพราะวันนี้ใส่ Skechers ครับ
เพราะวันนี้ใส่ Skechers เลยเท่มากขึ้นกว่าเดิมส่งเสียงให้สักครั้งได้ไหมฮะ คุณชาอึนอูแฟนๆมาหาคุณเยอะมากๆเลยนะครับในวันนี้นะฮะมาเมืองไทยครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาเจอแฟนๆเยอะขนาดนี้
어, 네, 어, 지금 비도 살짝 왔던 걸로 기억을 하고 지금도 와, 오나 싶은데 많이 와주셔가지고 너무 감사드리고, 어, 이렇게 보니까 또 반갑습니다.
ก็รู้สึกว่าตอนนี้ฝนตกใช่ไหมครับไม่แน่ใจว่าตอนนี้ยังตกอยู่หรือเปล่าเนาะแล้วก็มากันเยอะมากๆเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาหากันนะ
ขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะก็ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าวันนี้จะมีฝนตกปล่อยๆนิดๆหน่อยๆนะฮะแต่พอแฟนๆเห็นหน้าคุณชาอึนอูแล้วก็รู้สึกว่า มีความสุขที่สุดเลยฮะ
감사합니다. ขอบคุณครับ
คุณชาอึนอูคุณชาอึนอูปกติที่มาที่เมืองไทยของเราเราก็คงจะได้เห็นคุณชาอึนอูอยู่แต่เฉพาะในกรุงเทพมหานครของเราอะนะฮะไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ผ่านโซเชียลมีความสุขมากๆเลยในการอยู่กรุงเทพไม่ว่าจะเป็นการว่ายน้ำบ้างอะไรบ้างใช่ไหมฮะได้ดูใช่ไหมฮะดูมา เออ คุณชาอึนอู เมืองไทยของเราเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวนะครับอยากถามว่ามีจังหวัดไหนอีกไหมที่คุณชาอึนอูสนใจอยากจะไปเป็นพิเศษครับ
어, 개인적으로는 방콕만 많이 와봤는데, 뭐, 치앙마이나
อ๋อ
아니면 푸켓도 안 가봤 고, 아니면 카오산 로드
อ๋อ โอ้
또 가보고 싶어요. 궁금해요.
ก็ส่วนมากเวลามาก็จะมาที่กรุงเทพเป็นหลักใช่ไหมครับแต่ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยอยากจะไปเชียงใหม่หรือว่าภูเก็ตแล้วก็ถนนข้าวสารด้วยอยากรู้มากว่าเป็นยังไง
ว้าวยินดีต้อนรับเลยฮะถ้ามาเมื่อไหร่บอกได้เลยแฟนๆพร้อมต้อนรับเสมอ
네, 좋아요.
ครับ
가, 가, 같이 가시죠.
ไปด้วยกันดีไหมครับ
ดีไหม
알려주세요, 알려주세요.
มาบอกหน่อยนะครับมาแนะนำหน่อย
ครับ เอาอย่างนี้คุณชาอึนอูถ้าเชียงใหม่อ่ะถือว่าอยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทยอยากรู้ไหมครับว่าแฟนๆที่นี่มีใครเป็นชาวเหนือบ้างใครชาวเหนือยกมือขึ้นหน่อย
오, 많다, 많다.
โอ้เยอะจังเลยเยอะจังเลย
ชาวเหนือเยอะมากและถ้าคุณชาอึนอูไปเที่ยวเชียงใหม่พร้อมพาเที่ยวไหมครับ
어, ขอบคุณค่ะ
ฮะไกด์เต็มเลยฮะคุณชาอึนอู
어, 뭐,
ยัง
여러분만 괜찮으면 좋아요.
ถ้าเกิดว่าทุกคนโอเคผมก็โอเคครับ
อ๋อโอเคไหมพร้อมเป็นไกด์ไหมครับพร้อมอยู่แล้วเมื่อกี้เชียงใหม่แล้วนะฮะภูเก็ตเป็นภาคใต้ของเมืองไทยทะเลสวยมากครับคุณชาอึนอูใครเป็นคนใต้บ้างฮะยกมือขึ้นครับเราจะรู้ได้ไงครับว่าเขาไม่ยกมือซ้ำระหว่างเหนือกับใต้เราจะรู้ได้ไงฮะ
어, 그러게 어제 저녁을 먹었을 때 듣기로 태국 남부 음식이라고 해서 많이 먹었었는데 너무 맛있더라고요. 새우 요리랑 뭐 고기 요리랑 이런 게 있었는데 음식이 진짜 맛있어서 가보고 싶어요, 남부.
เอาจริงๆมีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเล่าก็คือเมื่อวานตอนเย็นผมได้ไปทานอาหารไทยมาและได้ยินมาว่าอาหารเมนูที่ทานไปเนี่ย
ฮะ